สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซัมซุง Chic Republic Furniture Ambipur
ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แคมเปญของเราวันนี้นะฮะ และผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆผมคือคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณตัวแทนจาก Maybelline New York แบรนด์เครื่องสำอางแฟชั่นระดับโลกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจนนี่ก็มาพร้อมกับโจทย์ท้าทายสาวๆ ทันสมัยนะคะ ตามสไตล์สาว Maybelline New York
ครับ
และหวังว่าสาวๆ จะ make it happen ให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
และแคมเปญที่จะมาทดสอบผู้เข้าแข่งขันของเราคืออะไรฮะ
วันนี้นะคะ คนที่จะเป็น The Face นอกจากความสามารถที่จะต้องเข้าใจถึงแฟชั่น
อืม
คอยอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ เช่นเดียวกับ Maybelline New York นะคะ ที่จะเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นในการแต่งหน้า
ครับ
วันนี้สาวๆ ทุกๆคนเนี่ยจะต้องถ่ายแฟชั่นวิดีโอในธีม Make Super Icons Happen ค่ะ
ครับ
และในแต่ละทีมเนี่ยต้อง Present Product ของ Maybelline ให้ลิงก์เข้ากับลุคของแฟชั่นวิดีโอด้วยค่ะ
ครับ
แคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่ฟังและรู้สึกว่าฉันจะสนุกกับมัน ฉันจะทำมันให้ได้
ทาง Maybelline New York ได้เลือกให้คุณแล้วว่าแต่ละทีมจะถ่ายกับ product อะไร
ค่ะ ทีมพี่ลูกเกดนะคะเป็น
อืม
Madonna Look ค่ะ กับเพลง Vogue ถ้านึกถึงมาดอนน่านะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยก็คือริมฝีปากที่ดูโดดเด่นชวนมอง Product ก็คือ Velvet Matte ค่ะ
ครับ
Liquid Lipstick กำมะหยี่แบบ matte ไม่แตกไม่ตกร่องทั้งวัน น้องๆ จะต้องสื่อถึงเสน่ห์แห่งความเซ็กซี่ ในสไตล์อเมริกันนะคะ
อือฮึ
พร้อมกับ Present Velvet Matte ที่ออกมาแบบเซ็กซี่แล้วก็ Confident แล้วก็เป็นตัวแม่มากที่สุดค่ะ
ทีมของเราอ่ะได้มาดอนน่าคือหนูชอบเขามากนะ
คือหนูมีวิญญาณของมาดอนน่า
ค่ะ
ทีมที่สองนะฮะ TeamBee
TeamBee นะคะก็เป็น
ครับ
Beyoncé Look
อืม
นี่เพลง Crazy in Love ค่ะ
อ่าฮะ
หนูอยากแบบว่าจริงเหรอเนี่ย Oh my god คือเขาเป็นแบบว่า Queen Bee กับ Queen Bee อย่างนี้แหละ หนูดีใจมากค่ะ หนูดีใจมาก
และ Product ที่เหมาะสุดนะคะสำหรับการเปลี่ยนลุคให้ดู Perfect เนียนกริบถึงขีดสุดเนี่ยในแบบของ Beyoncé ที่จะพกพาความมั่นใจแล้วก็ความเป็นตัวแม่แห่งวงการเพลงก็คือ Super Cover บี บี Cream ค่ะ Present ยังไงกับคอนเซปต์ลุคที่เป็น Superstar เลือก บี บี Cream นะคะให้กับการปกปิดสูงสุด สะกดทุกสายตาในความรู้สึกที่พร้อมแจ้งเกิดทุกรันเวย์ค่ะ
ทีมสุดท้ายครับ TeamCris
TeamCris นะคะคือ Britney Spears Look ค่ะ
โอ้ว้าว
กับเพลง Baby One More Time สำหรับลุคที่ดูสดใสโดดเด่น แต่ก็จี๊ดให้ใจกับทุกดวงตากลมโตขนตางอนเด้งชวนมองก็คือ Lash Sensational ค่ะ ที่ให้ขนตาหนา งอนแผ่สุดอลังการราวกับดอกไม้ผลิบาน
จริงๆอะอยากได้บิยอนเซ่
แต่ว่าชุดหนู มันเป็นวิทนี่อยู่ใช่ไหมพี่ เป็นน้องไปเป็นนักเรียนญี่ปุ่นนะ
ครั้งที่แล้วนะครับ น้องกวางคือผู้ชนะ master class น้องกวางมีสิทธิ์เลือกให้ทีมไหนถ่ายก่อนหรือหลังนะฮะ
คราวที่แล้ว TeamBee เป็นทีมแรก คราวนี้กวางให้เป็น TeamLukkade เป็นทีมแรกแล้วกัน
ครับ TeamLukkade ทีมแรกครับ
แล้วก็เป็น TeamBee แล้วก็ทีมกวางค่ะ
เหตุผลที่เลือกเนี่ยก็เพราะว่า week ที่แล้ว ทีมพี่บีอยู่อันดับหนึ่งทีมกวางสองแล้วก็ทีมพี่เกดสามก็เลยลองสลับกันดูก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
กฎกติกาคือทุกคนมีเวลา ยี่สิบ นาทีที่จะถ่าย on set นะ เช่นเดียวกันฮะ ยี่สิบ นาทีที่พวกคุณจะปรึกษากับ mentor
เจนนี่คิดว่าโจทย์แล้วก็ keyword น่าจะช่วยให้น้องๆ เนี่ย create look ได้ง่ายขึ้น
ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ make it happen เลยค่ะโชคดีค่ะ
โชคดีฮะ
ฮัลโหล บียองเซ่ไหมจ๊ะ วันนี้ต้องเล่นใหญ่นิดนึงนะจ๊ะ
สวยมาก ชีคือบียองเซ่มา inner บียองเซ่มา ทั้งตา ทั้งชุด fierce
อันเนี้ยมันจะลิงก์กับ product อันนี้ อ่ะ พี่ให้ถือคนละอันเลย รู้เลยไหม จริงๆ อันเนี้ยควรจะเป็นบริตนี่ด้วยซ้ำแต่บียองเซ่มันคือต้องมาสคาร่าถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะหนูคิดเหมือนกันเลย
คือแค่แคมเปญนะคะ ก็ลำเอียงแล้วนึกออกปะแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยคือโดนแกล้งเหรอ จะแกล้งกันอีกแล้วใช่ไหมไง เห็นว่าเก่งกว่าเหรอ เดี๋ยวดูเด็กฉันทำได้ แต่ว่าไม่เป็นไรนี่คือการแข่งขันเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย you ต้องมาจากข้างในจริงๆบียองเซ่นั่งนี้ไหม
ไปห้างเลยลิลลี่เขาโพสเลย
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ pose หรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องนึกถึงเขา ต้องนึกว่าเขาคือเราตอนนี้เราคือเขาเป็นคนคนเดียวกัน
ให้แบบว่าให้เป็นบียอนเซ่เสมอ เสียดายไม่มีนมค่ะพี่ ถ้ามีนมอย่างนี้แล้ว
ฮัลโหลค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สิ่งที่พี่ต้องการคืออารมณ์แบบนี้ อ่านซิ
สวยเลิศ confident มั่นใจ
ใช่ นี่คือมาดอนน่า inner ของน้องออกมาจะต้องเล่นตา มองเข้าไปที่กล้อง
สวัสดีค่ะ
วิธีการนะคะ นาฬิกาเดินปุ๊บเนี่ย พี่คริสจะให้น้องคนละหนึ่งนาทีนะ ช้า ช้า เร็ว เร็ว ผสม ผสม แต่ inner คือบริตนีย์สเปียร์หมดเลยนะ จะช้าจะเร็วจะผสม และพี่คริสให้ทำสลับกันไปสลับกันไปอ่ะ เพราะว่าเจสซี่ทำช้าเสร็จปุ๊บ ขณะที่กวางยืนรอกวางคิดท่าของตัวเองแล้ว ว่ากวางจะทำอะไร ตอนกวางทำเจสซี่ก็คิด ตอนเจสซี่ทำกวางก็คิด มันต่อเนื่องตลอดเวลาเลยนะ
Strike a pose.
เล่นมากกว่านี้ นี่มันไม่มี inner เลย หนูทำอะไรอ่ะ หนูไม่มี inner เลย มะปรางมะปรางเป็นคนที่แข็ง เวลาทำอะไรอ่ะดูเหมือนไม่มีแรงอ่ะ ดูเหมือนเบา ทุกคนตอนนี้ทำแค่นิดเดียวอ่ะ หนูไม่ไปให้สุดอ่ะ หนูจะสุดหนูก็ไปเลยเนี่ย
มันจะมีท่าบิยองเซ่พี่ชอบมากพี่อยากทุกคนทำขายของเป็นบิยองเซ่มันเดินเข้ามาแล้วก็แบบนี้ ตืดตืดตืด
Oh my god ซ้ำมา
เข้าใจปะขอท่าเนี่ยท่าจบอะขอให้ทุกคนมี
คือท่านั้นทำได้แล้วคือกินขาดถ้าใครที่บอกบอกว่าท่านั้นไม่ใช่บิยองเซ่นะ you go home you go home
เออสวยมากแล้วจะมองกล้องไหนกะดีๆด้วยรู้สึกว่าติช่าเขาแบบว่าพลังเขามาอยู่แล้วชีมาเต็มจริงๆใช้ลมหายใจทุกอย่างนะตั้งสติทุกอย่างในการทำนะมี plan ในหัวว่า next next step เราจะทำอะไรเราจะโชว์อะไรท่าต่อไปคืออะไร สิ่งสำคัญที่สุดเลยทั้งสามคนนะคะ ขอความมั่นใจบิยองเซ่มั่นใจมาก
หนึ่งสองเริ่ม แต่ inner ต้องมีนะเซ็กซี่หวาน น้องเป็นสายหวานนะแต่ไม่ได้แปลว่ารุนแรงไม่ได้นะมัน sharp ได้เหมือนกัน ช้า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 ก็คือต้องช้า ช้ากว่านี้อีกพี่จับไม่ทัน ปึ๊บสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามากมีสิ่งนี้คือแบบตาฉันสวยฉันสวยฉันสวยที่สุด คุณว่าถึงเวลาเขาจะแบบ มากกว่านี้ค่ะตอนนี้คือเหมือนแบบหัวมันคิดไปหมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยหนึ่งสองสาม TeamCris จะเวลาเริ่มค่ะเพลง one two น้อง inner ค่ะ inner ทำไปเลยทำไปเลยไปคริสพากไปเรื่อยๆ
วันนี้พี่คริสก็จะสอนการเดินแล้วก็การ inner ออกมาจากจากตัวเราให้เป็นบริตนี่แล้วก็ให้มันเหมาะกับเพลงด้วยค่ะ
แต่ว่า inner ของ Britney Spears ไม่ได้แปลว่าน้องต้องเต้นท่า Britney Spears นะ เพราะตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่ถูกต้องในการเต้นแต่พวกมือเมิมอะ อะไรอย่างเงี้ย ได้ถ้าเจสซี่อยากทำเจสซี่ทำได้ Good luck ทำได้อยู่แล้ว
อ่ะไหนโพสซิเยอะๆต้องเยอะๆเยอะๆเลย ไม่เอาเอาอย่างอื่นเป็นอย่างนี้ได้ไหม เยอะๆเยอะๆ
ก็ก็มีเครียดบ้างค่ะแต่ว่าหนูจะต้องทำให้มันแตกต่าง กับที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้ดีมากมากกว่าเดิม
วันนี้เราต้อง มีการ ไหว้พระ แบบสำคัญ เห็นทีมอื่นเขาไปบนกันเยอะ เราก็ต้องมีบ้าง ขอให้เราทำแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเชื่อในสิ่งที่เราทำ ขอให้เขาเคลิ้ม ไปกับสิ่งที่เราจะทำขอให้เขามองเราว่าเราอะทำดีทำดีกว่าทีมอื่น ขอให้ทุกคนโชคดี